ชาร์เปอร์ก่อนตองเคปะตองเคปะผมให้ตองเคนะ week นี้ชาร์เปอร์เกรดของทีมก่อนเกรดของทีมผมให้อยู่ที่เว้ยจริงมันเล่นดีมากเลยนะเว้ย3เลยแล้วกัน 3.0 โอกาสตกชั้นยังมีนะครับยังมีนะครับ อันนี้ผมพูดไว้ในเผื่อไว้ใน week 3นะโอกาสตกชั้นของชาร์เปอร์ โอกาสตกชั้นของชาร์เปอร์ตอนนี้ โอกาสตกชั้นของชาร์เปอร์ตอนนี้ผมให้อยู่ที่50ครับเท่ากันกับเซเวีย แต่มันมีแต่นะปัจจัยที่เพิ่มขึ้นมาคือ อ่ะ ข้อดีของ week นี้เลย อุ้ยไม่ได้แบ่งอย่างนี้ไม่ได้ข้อดีของ week นี้นะ นี่เข้ามาตรงนี้เลย option โอ้โหดีมาก skill play ไอ้เหี้ย week นี้นะผมให้นี่เลยดอกจันไปเลย1ดอก ดอกจันไปเลย1ดอก แล้วก็มีเรื่องของ โอ้ set zone fight zone fight ดีผมให้ไปเลยอีก1ดอกจัน การเลือกพื้นที่ พื้นที่สุดท้ายเล่นบอกเอาไปเลยอีก1ดอกจัน สำหรับ week นี้นะ แล้วก็มีอะไรอีกอะ move เอาจริง move ดีครับ move ดี timing ดีด้วย timing ดี timing ดี แม็กโซฟอร์ม drop นะมาแล้วดิมาแล้วดิแม็กโซนัทมาแล้วดิ drop ก็แย่แล้วตอนนี้เขามาแล้วดิ นะ timing ดี timing ดีมากครับ การยืนโซน เราจะเห็นในหลายๆเกมอะที่แบบเฮ้ยเหี้ยวงแม่ง ยากแล้วนะจะยากแล้วนะชาร์เปอร์แม่งไปชิดเนินชาร์เปอร์ไปชิดเนินไปรอพอทุกทีมเล่นเล่นเล่นกันปุ๊บไหลลงมาเอ้ย timing สวยมากผมชอบ timing ของชาร์เปอร์ week นี้มากๆครับ หรืออย่างมิลาม่าเกมที่เราเอาเกมที่ผมจะแซวบ่อยๆอย่างแบบผมกับ mith ตีกันอยู่ มิลาม่าวันเสาร์ถ้าผมจำไม่ผิดตีกันอยู่แล้วแบบชาร์เปอร์เห็นนะชาร์เปอร์เห็นปุ๊บชาร์เปอร์ก็มาแบบไหลมาเพื่อมาเคลียร์ขอบก่อนแล้วก็ค่อยกลับไปเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยดีนะผมบอกเลยดีมากเลย จังหวะที่ลงหลุมของ SP ดีมากแต่โดนตีแตกใช่ครับใช่ครับแต่คือ timing ดีมากครับ timing ดีมาก สิ่งที่ต้องแก้ของชาร์เปอร์ week นี้เหรอ ผมว่าปิดไก่ ช็อตปิดไก่ ยังทำได้ไม่ค่อยดีพอเท่าไหร่ team fight แล้วกันนะผมให้เรื่องของ team fight นิดนึงนิดนึงนิดเดียวนิดเดียวคือแบบมันจะมีขาดขาดเกินเกินอะไรอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆที่แบบต้องแก้แต่ก็ไม่ได้แย่มากอะผมให้เป็นแบบ minor อะติดลบเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย มีปาระเบิดชนกันปาระเบิดใส่เพื่อนขับรถชนอะไรอย่างเงี้ยมีให้เห็น ใช่ใช่ใช่เรื่องของการ KS ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะจริงๆ จุดที่เขาเลือกเล่นเนี่ยเขาเพิ่งจะมา KS ได้ประมาณวันเสาร์อาทิตย์อะไรประมาณเนี้ย ประมาณนี้นะ KS ไม่ค่อยได้หา kill ไม่ค่อยได้แต่ว่าจริงๆพอมัน คือเขา move ดี timing ดีอะเขาเลยไม่จำเป็นต้องหา kill ไง คนไม่ครบเสียบ่อยนะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องแต่ว่า มันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้เพราะคนอื่นก็แม่นเหมือนกัน มันเราไม่สามารถเซตแผนว่า เดี๋ยวเราจะ move ไปตรงนี้ โดยที่เราไม่ตายนะ อะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับ นะไปทีมต่อไป E Arena อันดับที่ 9 EA ดีสุดเป็นใคร Spotlight เลลิกปะผมว่าเลลิกนะ ผมว่าเลลิกนะ ไม่รู้ดิ ฟิซซี่เหรอ อาร์ลอสเหรอ เอาผมขออนุญาตแล้วกันผมว่าเลลิก ผมว่าเลลิกครับ ตัดเกรดก่อน E Arena เหรอ โอ้ย week 2มาดีอยู่นะ ผมให้ไปที่ 2.75 เลยอะ week 2มาดีนะ 129 แต้มนะ น้อยกว่า ชาร์เปอร์แค่ 5 แต้มนะ แต่มันจะมีที่ผมให้น้อยกว่าถึง 0.25 เพราะว่า มันมี misplay ที่แบบ 2.75 เต็ม 10 เต็ม 4ครับเต็ม 4 misplay โอ้ยหนักๆเลย move อินดี้ด้วย move อินดี้ด้วย move อินดี้ด้วย move แปลกๆ timing การยืนโซนไม่ดี คือติดเหมือนไปติดแยกเล่นอ่ะ ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับ E Arena อยู่ดีไปติดแยกเล่น แล้ว teamfight E Arena เป็นทีมที่แบบ เวลาเข้าปะทะแบบจังๆอ่ะ จังๆเลยนะ จังๆเลยนะ เหนื่อยตลอด เอาขอบคุณ subscribe นะของคุณโพลาแบร์ การ set zone ตั้งรับอ่ะการ set zone ตั้งรับไม่ดี เราจะเห็นว่า E Arena บางทีแบบได้พื้นที่แบบสวยๆบ่อยนะ แต่พอแบบ มีผู้มาเยือนอ่ะ แบบพี่โนดมาแล้วอะไรเงี้ย ไอสัตว์รับไม่อยู่ รับไม่อยู่ ต้องใช้คำว่ารับแทบไม่เคยอยู่เลย รับแทบไม่เคยอยู่เลย option เนี่ย ไม่ค่อย Impact โดน MM ทิมแตกเกมที่วอร์ดัตไก่อันนั้นเห็นชัด อันนั้นเห็นชัดว่าการตั้งโซนรับ การ cross กันอ่ะ การ combo กันอ่ะ ยังไม่ดี แต่สิ่งที่ดีก็คือ มี skill play ส่วนตัวแน่นอนแหละ อันนี้กูให้ทีมนี้ทีมเดียวเลย Creative ในการเล่นในการลงในการฟาร์ม แต่นี้กูไม่พูดถึงผลลัพธ์นะ กูไม่พูดถึงผลลัพธ์นะ create วิธีการเล่นอะออกมา ดูแล้วมันน่าติดตาม แต่ในหลาย ๆ เกม กูติดตามได้ไปแค่ประมาณ 10 นาที กูก็ไม่ได้ติดตามต่อแล้ว เพราะว่าโดนดักมั่งหลุดไปคนเดียวมั่งโดนตัดมั่งอะไรอย่างนี้ ใช่ week แรกมาดีครับ week แรกมาดี เป็น entertainer ทางนั้นที่จริงๆอ่ะ skill play คือโหดนะ เนี่ยจริงๆ skill play โหดนะ เนี่ย แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ แล้วก็มีการเลือกพื้นที่เล่น พื้นที่เล่นเลือกที่เลือกเล่นอ่ะดี position การเล่นผมให้แบบดีมากครีเอทีฟกับคนบ้ามีเส้นกั้นบางๆถ้าทำได้จะกลายเป็น อัจฉริยะแต่ถ้าทำไม่ได้คนจะบอกว่าบ้าเอ้ยเล่นอะไรไม่ควรเล่นแบบนี้เลยถูกไหม วงเข้า EA บ่อยอยู่นะใช่แต่ว่าตั้งรับไม่ได้นี่ไง ตั้งรับไม่ได้ combo ไม่ได้ก็เลยเสียโซนตรงนี้ไปแต่ว่าโดยรวมแล้ว มี การคิดวิธีเล่นหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ skill play ส่วนตัวของผู้เล่นที่ถือว่าสูงมากทำให้ หาคะแนนมาได้เยอะใน week นี้ ใน week นี้ ไปทีมต่อไป Waldus eSport อันนี้คือตารางคะแนนรวมนะ อันนี้เราจบหน้าแรกแล้ว Waldus player ที่ดีที่สุด ได้ข่าววันสุดท้ายพากไปยิ้มไป ผมดึงตึงเลยผมดึงตึงเลยผมบอกเลย ท่านผู้ชม ผมแบบซีเรียสเลยมาแบบเวซีเรียสเลย เราต้องเป็นกลาง เข้าใจปะ เราต้องเป็นกลางเราจะมาแบบพากไปยิ้มไปเข้าข้างคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยเฮ้ยไม่ได้เว้ย เอาจริงคือไม่ได้ คิมสิวะโอกาสตกชั้นโอกาสตกชั้นนี่ยังมีอยู่นะโอกาสตกชั้นยังมีอยู่นะตอนนี้เราอยู่ที่231แต้มเออารีนา222ชาร์เปอร์50เอ้ยเมื่อกี้เออารีนาผมให้โอกาสตกชั้นไปยัง โอกาสตกชั้นของเออารีนาผมให้ไปยังตอนนี้อยู่อันดับที่10 40 30ยังใช่ไหมโอกาสตกชั้นของเออารีนาผมให้อยู่ที่ประมาณ 35% ก็ ถามว่ามีโอกาสไหมยังมีโอกาสอยู่ เพราะอยู่ห่างจากโซนตกชั้นแค่40แต้มนะไม่ถึง40แต้มดี30กว่าแต้ม rank เปลี่ยนด้วยนะครับ rank ในวาโลผม Immortal นะฮะ วอลดัต โอกาสตกชั้น อยู่ที่ 30% อยู่ที่ 30% 124 แต้ม 3.01 อันนี้แบบไม่ได้มีอะไรในใจไม่ได้อะไรเลยนะ เอามาดู ข้อดีข้อเสีย ข้อเสียเลยคือ ความ standard ความ stable ของทีม ความ stable ของทีมคือความต่อเนื่องอะ มาตรฐานอะ มันยังแกว่งอยู่ มันยังแกว่งอยู่ อันนี้แบบซีเรียสนะแบบไม่ตลกนะ มันยังแกว่งอยู่มันยังไม่นิ่ง เรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรวะ จุดฟาร์มอะฟาร์มแรกอะ เมืองลงอะ เมืองลง ยังไม่นิ่ง นะเมืองลงยังไม่นิ่ง เรื่องของการตัดสินใจ ว่าจะทำหรือไม่ทำยังมีให้เห็นอยู่ ยังมีให้เห็นอยู่ว่าบางทีจะเล่นแบบนี้แต่อีกคนนึงเล่นแบบนี้มันเลยไม่ได้ไปในทางเดียวกัน มันเลยไม่ได้ไปในทางเดียวกันแต่ พอมันผิดพลาดไปแล้วอะไรไปแล้ว พูดครั้งเดียว รู้เรื่อง แก้ได้ จบ ไม่ต้องพูดเยอะ เกมที่เดินใส่ FW แบบสดนี่กำหมัดไหม เอาจริง ๆ เลยปะไม่ ไม่เลย ไม่เลย จบเกมผมชมด้วยซ้ำเพราะว่าอะไร เพราะเกมนั้นจริง ๆ เราไม่ควรเข้ามาอยู่top 3เราไม่ควรอยู่top 3เต็มที่เราจบประมาณ 10 11 แล้วไม่ได้ kill อันนี้เราได้ kill แล้วไหลเข้ามา top 3มันเกินคาดแล้วสำหรับวงส้นตีนนั่นนึกออกไหมไอ้แหลมเฮี้ยนั่นน่ะ มันยากมาก เราค่อยๆเลาะมาตามขอบไมต้าพาวเวอร์แล้วก็ไหลตามขอบผามาเพื่อมาเล่นไอ้แง่งเฮี้ยนั่นน่ะ แล้วไหลเข้าไปได้top 3อ่ะ ผมมันเกินคาดแล้วเว้ย เพราะฉะนั้นการที่น้องมันไหลไปหา FW อ่ะ โอเค เราก็มีคุยกันแหละว่า แต่ว่าเราไม่ได้คุยกันตรงนั้น เราคุยว่าเอ๊ะ airdrop มันจะเป็นขนาดนั้นไหมโอเค น้องอยากเปลี่ยนของ แต่แล้วถ้าเราคิดกับอีกแบบนึงล่ะอะไรอย่างเงี้ยโอเค เราก็มันเป็นเรื่องภายใน แต่ผมโอเคนะ วงเฮี้ยจริง วงเฮี้ยจริงครับ วงเฮี้ยจริง ก็ทำอะไรไม่ได้อะได้แต้มมาก็โอเคแล้วนึกออกไหมอันนี้คือข้อเสียใช่ไหมแล้วก็จริงๆจริงๆมีแค่นี้เลยนะ ข้อเสียมีแค่นี้เลย ความไม่แน่นอนความไม่นิ่งอ๋อเรื่องของการใช้ option เรื่องของการใช้ option ใช่ มีอีกเรื่องของ combo info ไม่แม่นในหลาย ๆ เกมนึกออกไหมแต่ว่าข้อดีเออไม่นิดละอ่ะแต่ข้อดีคือ commu อันนี้ข้อทีมอื่นอ่ะผมไม่ได้ฟังแบบเต็มร้อยนะ communicate การสื่อสารดีชัดนะ skill play ดีขึ้นกว่า week แรกกว่า week แรกเยอะมาก teamfight โอ้โห โอเค combo อาจจะไม่ค่อยดี ตรงนี้นะ combo อาจจะมอง อ้าว ก็ combo ไม่ดีนี่ทำไม teamfight ดี เพราะว่า skill play อ่ะมันถึง พอ skill play มันถึงทำให้ teamfight อ่ะมันเลยดูดี แต่ว่าถ้าเกิดว่าดูแบบเจาะลึกแล้วอ่ะ combo มันจะมีแบบจุดที่ดีได้กว่านี้ จุดที่มันดีได้กว่านี้ เป็นจังหวะที่แบบนิดๆหน่อยๆอ่ะเดี๋ยวค่อยไปเติมกัน จานนิวนี่ยังยืมตัวจาก AG อยู่ไหมไม่ครับ ไม่ครับ ยาวเลย teamfight ดี move ดี timing ดี timing week นี้นะ ผมบอกเลย ทุกคนจะมองว่าหูยเฮีย season นี้แม่งเล่นกันโคตรเร็วเลยยัดแม่ เล่นเร็วมาก ไม่รู้จะเล่นยังไง เพราะทุกทีมแม่งเข้าไปเอาไอ้นี่หมดแล้ว แต่กลายเป็นว่า เราหา timing ของเราเจอจนได้ เราหา timing ของเราเจอขอบคุณ10 bit นะครับผมเฮียโปเฮียโป ขอบคุณนะครับขอบคุณ10 bit นะครับผมมาครับ timing ดี timing ดี แล้วก็จุดเด่นที่ให้ดาวเลยก็คือ position การเล่น กลายเป็นว่า week นี้ การเลือกพื้นที่เล่นใน phase 5 6 7 เล่นไม่ได้ ไหลตี หาแต้มจบ มันจะมีในหลาย ๆ เกมที่แบบเฮ้ยเราไปไม่ได้แล้วเราตี attack all round หลาย ๆ เกมไปไม่ได้แล้ว ตีไปเลย ตีกาเบตตีตีไปให้หมด ในเมื่อมันเข้าไม่ได้ ไม่เจอได้ไงถ่ายจานถ่ายรูปตกไหมไม่มีไม่มี อันนี้แบบโหมดซีเรียสเลยนะเฮ้ยขอบคุณอาริมาต้านะครับผม2 bit นะฮะ แล้วก็ Final Position คือจริง ๆ อ่ะผมมองว่าเราอ่ะกว่าจะเข้าพื้นที่สุดท้ายได้อ่ะคือวง 7 วง 8อ่ะอย่างเกมที่ผมเห็นชัดเลยคือเกมที่ไปตีบ้านของ e Arena Merlin Mall AG คือเหมือนกับว่ารู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวแม่งต้องจบบ้านเนี้ย อันนี้ก็เป็นโจทย์ของ week ที่แล้วที่เราไม่สามารถ prediction พื้นที่สุดท้ายได้เลยอ่ะเรามานั่งทำการบ้านกันว่าจะทำยังไงดี การตัดสินใจถึงจะเฉียบขาดกว่านี้อะไรอะไรกว่านี้ อ่ะแล้วพอเราแก้ได้กลายเป็นว่า เรากล้าที่จะเลือกพื้นที่เล่นกล้าอะไรปุ๊บแต้มมันไหลมาเอง แล้วกลายว่าพื้นที่เราเลือกอะแม่งใช่ เราพร้อมที่จะเล่นอ่ะการยืนโซนแน่นอน การยืนโซนของ week นี้คือดีอ่ะการยืนโซนมันดีนะหลักๆก็ประมาณนี้ แต่ว่า Final Post กับการยืนโซนคือดีมาก week นี้ พี่อยากรู้ไหมล่ะ อะไรที่ทำให้มันพังจานเฟรม ก็คุยกันดีๆ คุยกันดีๆ อันนี้คือวอลดัตนะ อันนี้คือวอลดัตนะครับผมของ week นี้ โอเค ไปทีมต่อไปนะ ทีมต่อไปเป็นใครเอ่ย FW อ่ะ B1 แน่นอนบาน่าวัน โอกาสตกชั้น ถามว่ายังมีไหมยังมีอยู่นะ ผมให้อยู่ที่ 20%ยังมีอยู่นะ ยังมีอยู่นะครับผม FW ฟอร์มแบบนี้ แต่ว่า week ที่ผ่านมาเนี่ย ก็ไม่ดีเท่าไหร่นะ ได้ไปทั้งหมด 110 แต้ม ผมให้ไปที่ 1.6 แล้วกัน 1.6 เปิบข้อดีข้อเสีย FW เอาข้อดีก่อน skill play แหละ ดีมากเลย skill play ดีมาก แต่ว่าโซนไม่ดี โซนไม่ดี move line move ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ week นี้ move ไปแตก move ไปแตก แล้วก็ timing move ช้า ช้าเลย ผมให้ว่าช้าเลย FW อ่ะคำว่าช้าไม่ใช่แบบ อุ้ยนี่ move ตอน2นาทีไม่ใช่นะ ช้าคือจุดที่เขาเลือกเล่นอ่ะ ไปช้าแล้ว อ่ะ position ไม่ดีนะฮะ ข้อดีจะมีเรื่องของ skill play อ่ะ option แน่นอนแหละ info ดี คือเราจะเห็นว่าในหลาย ๆ จุดอะพอเขาเล่นไม่ได้แล้วเขารู้ว่าเขาจะต้องทิม และเหมือนกับเตรียมพร้อมที่จะเล่นเนี่ยเสมอ ใช่ ranking การลาก rank ถือว่าทำได้ดี โดยเฉพาะเลยนะ just moment อันนี้ผมให้แบบพิเศษเลย โดยเฉพาะ just moment การตัดสินใจดีมาก การตัดสินใจดีมากรู้ว่าจะต้องเล่นแบบไหนรู้ว่าจะต้องทำอะไรสำหรับFW อันนี้ก็คือ FW คือถ้าถามผมอ่ะตามเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันคือ 20% แต่ว่าถ้าไปมองดูในภาคปฏิบัติแล้วอ่ะผมมองว่ายังไงก็ไม่ตกยังไงก็ไม่ตกชั้น ผมเชื่อเหลือเกินว่ายังไงก็ไม่ตกชั้น ผู้เล่นดีพอที่จะ รอดอ่ะผู้เล่นดีพอแล้วมีโอกาสได้ตั๋วไหม โอกาสตั๋วเลยเหรอ ผมดูให้50แต้ม60แต้ม60แต้ม5วัน ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้วครับ อันนี้คิดแบบ คำนวณให้เลยนะไม่มีแล้วครับ ไปต่ออีกทีมจะได้ไม่ดึกมาก เพราะพรุ่งนี้ผมก็มีหาหมอเหมือนกัน ตรวจตับ